พี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับผู้กองอี บ่าวมี เปิดกล้องเขาขึ้น ผู้กองอีบ่าวมี มีหยังล่ะผู้กองอีเฮามื้อนี้ โอ้ ขอบคุณผู้ใจบุญเด้อ หอยดอง ลาบปลาตอง ลาบปลาตอง หมกไก่ใส่ปี บักแตง แตงดิบ อันนี้นี่มีหยังผู้กองอี แกะออกเบิ่งดูเย็น
ปลา
ฮะ
ปลาจังหยอดเอาให้
มันเป็นหน่อไม้ส้มเด้
หน่อไม้ส้ม แกงได้หยังบ่
โอ้ เอาจังกินสวยเจ้าโลด อันนี้บ่เอา กินข้าวกับผู้กองอีแซ่บๆ บ่าวมีก็สรรหาของที่ดีที่สุดในคิดว่าเราสิแซ่บนั่นล่ะมาให้ หมกไก่ใส่ปี ลาบปลาตอง หอยดอง เอา มาผู้กองอีกินข้าว จัดไป จวด มาเด้อพี่น้องผม มา แซ่บๆ เดี๋ยวลองหอยดอง เจ้าต้องลองเด้ นี่เด้อบ่วง เจ้าใส่บ่วง เจ้าถนัดบ่วงสั้นหรือบ่วงยาว เอาถามก่อน ถนัดตัวนี้แม่นบ่ เอา เอาไป โอ้โห เฮีย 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 เอา บักแตงไป เจ้าต้องลองหอยดองเด้อ นี่ นี่หอยดองเขาเอิ้น เจ้าต้องมัก เจ้าสิมักกว่าลาบปลาอีก เจ้าสิมักกว่าลาบปลาอีก ลองซดเบิ่ง ลองซดเบิ่งให้มันได้ตอนแบบนี้ เอาบ่วงมา เดี๋ยวข้อยตักให้
มันเป็นจังได๋
กินเบิ่ง เป็นจังได๋ หึ
หวาน
หวานบ่ หอยดอง หอยดองจากมหาชัย มันก็บักแตง ดีบ่ ดีบ่
หวาน
เอาบ่วงตักเอามันจังได้หลาย หมกนี่ ลาบปลาแม่น คันตักเอามันจังได้หลาย ไป แจ๋ว ลาบปลา คนนี้ครับ เบิ่งแยงดูแลกันไป คันมันหนักหนากว่านี้ บ่าวมีก็ดูแลบ่ได้ ก็ให้หน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องน่ะมาดูแลเอา เพราะว่าหนึ่ง บ่าวมีก็บ่แม่นญาติโกโหติกา แล้วก็บ่แม่นลูกแม่นหลานลาวนั่นนะ แต่ว่าเคยพ้อเพิ่นมาแต่น้อย นี่ผู้กองอีนี่ยื่นครับ บ้านนี้ครับ ถือว่าเรื่องแก่ลาวนั่นแหละ ซดเอา
แขนเดียวจะให้มันเนาะ
เนาะ แขนเดียวย้อนหยัง ย้อนเจ้าของเมา เมาแล้วไปถืกรถเหยียบ
ใครต้นบ่ตายวะ
เหยียบตายนั่นล่ะ คันตายแล้วผู้ใดสิดูแล เอาเจ้าไปเผาจังซี่นะ มันผู้ใด
น้องสาว
เอาบ้านสร้างคือบ้านไผ
นี่นะ
โอ้ นางนี่หมายถึง
น้องสาว
น้องสาว มั่นใจอยู่บ่เขาสิมาเอาไปเผา เขามาหาเจ้าจักเทื่อวะ
มาเด้
หึ
มา
มาเจ้าเหิง
มาเด้ หาแต่กันมีแนวกินแล้วมันก็มาส่งอยู่ น้องเขยมันก็มาอยู่ ครับ ครับ หาบ่มาก็อยู่โคก
นั่นบ่มากะซ่าง บ่อยากให้มาพร้อม
อันกำก็แต่ปั๊บก็
ฮะ
เอาไว้วัด
ว่าคันเจ้าตายแล้วว่าบ่ เอาไว้วัด
ก็บ่ยาก ว่าแต่จงว่า ไว้วัดกูเฮ็ดให้เองบุญ เงินก็เงินกูดอกว่าแต่เงินมึง
แม่จงว่าบ่
โลกไป ซื้อมาเนาะ ใส่หมุน มันก็คือสิอยากว่ะ เอาไปไว้บุญ
สรุป คันเบิดเจ้า เจ้าบอกไว้บ่ว่าให้เอาไว้วัดบ่จังได๋
ไอ้จงว่าเดี๋ยวไว้วัด
จงได๋ จงคุณกินนี่แม่นบ่ ให้เพิ่นมาดูแลเอาล่ะ ข้อยก็ดูแลในสิ่งที่ดูแลได้ สิ่งใดที่ดูแลบ่ได้ ข้อยก็บ่ดูแล
กูเทศน์บุญให้ก็ได้
ก็ยังตัวเพิ่นรับดูแลแล้ว แซ่บบ่ล่ะปลา กินหลายๆ
อันนี้
ลาบปลากินสุกแล้วมื้อนั้นเอาดิบมาให้ บ่อยากให้กินดิบ
อันนี้บัด
ฮะ
นี่
เดี๋ยวตักให้
หวานดีป่ะ
ได้การบ่ เอา กินไป จั่งใด ดีบ่ ดีบ่ท่าน
กลับลงไป
กับบักแตงลงไป เอาจัดไป
โอ้ หวานดี
หวานดีบ่ ถืกใจบ่ มักบ่ ห่าหน้าก็มีให้กินอีกบ่ โอ้
หอยมา คือคนที่ไม่ได้กับบักแตงอะ อันนี้หวาน
เข้ากันดีครับกับบักแตง เอากับข้าวเย็น เหนียว มันบ่แซ่บ
ผู้คนเราไปใส่บ่เห็นจักเที่ย
ข้อยก็บ่เห็น
เราไปใส่บ่
จังหวะ
บ่ ก็บ่ได้ถามจันอยู่ ที่ไปธุระน่ะ
โอ้
ฮะ ครับ ที่เขาบ่เฮ็ดบ่ได้
หึ
มื้อนี้วะ
เผาพ่อเพชรมื้อนี้แม่ ไปวัดมื้อนี้
อ้าว คือเผาไว้เหรอ เดี๋ยวไว้เฮ็ดหยัง
3 คืนแล้วเนาะ
ลูกเราบ่ผู้รวย
หึ
ลูกเราบ่ผู้รวย
คนไหน
อีคำบ่ดี โอ้ ลูกสาวเราตัวนี้ โอ้ย ผู้ใหญ่อยู่เลย อ้วน บักกะบักหยังกับบักอัน คืออัน บักเกิ่ง บักมัน บักหยังกะลูกผู้ใด
บักตัน บ่ฮู้
ลูกมัน
บ่แม่นเพชรคือกันนี่ล่ะ
ลูกประเพชร บ่ดังบ้านไหนบ่เคยเพิ่นว่า
มันโตก
บ่นี่
ว่าน
บ่นี่บั้งไฟ
บั้งไฟบนโศกซ้ำบ่มื้อนี้ บ้า มันว่านตัว
มันกระบุญไฟหยัง
หึ
บุญไฟมันโศกอะ บ่น่าโศก รับเหนียวรับกิ่ง
เอา กินเข้าไปหลายๆ หอยดองมันน่าสิมีขิงหลายกว่านี้เนาะ มีขิงหลายกว่านี้ของใครวะ เอาบ่วงมา
หวานเดียว
โอ้ย รสชาติดีเด้ เอาไว้ให้เบิดละมื้อนี้ ลาบปลาหมกไก่หยังบ่ยังก็จะเอาไว้ให้เด้อ เอาไว้แต่กินสวย มันจังบ่ได้ไปย่างขอคน ดีดี เหนียวคักเข้ากันหลาย
โอ้
ผู้กองอยู่ห้องพวกนี้
หวานดีว่ะ
คันเอาข้าวมาสู่กินคู่มื้อสิดีป่ะ ฮะ
โอ้ย
บ้านนี้ข้อยเป็นคนดีบ่ อยู่ หวาน บ่ลองหมกไก่เบิ่งเนี่ย กินดูก็กินได้อีกเด้ เอาบ่วงตักเอา คำใหญ่ๆ เอา นี่ นี่ เอา ไป เดี๋ยว ลาบปลาตักเอา เอาคำนี้ไง กินด้วยกิน มันจังตายยาก มันจังอยู่ดีทน ตักลงไป ยังกินที่กินบ่เบิด เอาไว้กินสวยเด้อ เอาไว้กินสวย ข้าวงายเฮา อ้าว ปลาตองนี่มันแซ่บเนาะผู้กองอี ปลาตองนี่แซ่บ มันเด้งดึงดี แต่เป็นปลากุ้มบ่ได้ ก้างมันสิหลาย
เอาแล้วก็นอนนะ กินยาแล้วนอน
กินยาพักผ่อนเด้อ
กินยานอนไป
พักผ่อน
กินยาแล้วจะเก็บ จะก็นอนกินเลย
ยังอย่ามากินเหล้าหลาย เป็นหยังคือกิน
แต่จะไปหลอกเนี่ย กินเหล้าอะไรติ
ก็อย่ากินติล่ะ
ตายดิ
เออ ก็บ่ต้องกิน
จังว่าบ่ไปล่ะ นั่งอยู่ บ่ไป มีแต่บักคาเป้หั่น จานหมู มึงมากินเหล้า บักไผ่
เป็นหยังเจ้าคือกิน
พาไปกิน
เป็นหยังมันอดบ่ได้บ่คือกินเหล้า หึ
อันนี้บ่เอาไป มันจะเป็นแบบคือลุงยายเพ่งนี่แหละ เห็นบ่ แม่นโรคหยังก่อ แม่นโรคหยัง เป็นโรคอะไร โรคหยังก่อ ตับ
ตับบ่ คอนลอนนี่เป็นโรคตับ คอนลอน
กะอ้ายบอกหยังก่อ อ้ายบอกยง ลืมแบบ ลืมแบบ
เอา ผู้กองอิ่มแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณทุกแรงทุกท่านทุกการที่ติดตามมาเดิมก็กับผู้กองอีพี่น้อง ของง่ายแซ่บๆ หอยดอง หมกไก่ใส่ปี ลาบปลาตอง กับบักแตง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็จะมาย่ำมาดูแลเรา คันเป็นไปได้ครับ ติดหาแนวกินไปสู่กินคู่มื้อละ กับมื้อว่างมื้อบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ลงนาลงไฮ่กันแล้ว ขอบคุณครับ